ฉันเป็นคนพิเศษที่มีพลังวิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษที่มีพลังวิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษที่มีพลังวิเศษนะคะ นี่คือนะคะอีกตัวหนึ่งของคำโปรแกรมจิตเพื่อที่จะค้นหาสิ่งวิเศษในตัวเราเหมือนโดเรมอน นะคะเรามาย้อนในเรื่องราวของนะคะการ์ตูนเรื่องโดเรมอนค่ะที่ล้วงเข้าไปกระเป๋าเมื่อไหร่ก็ได้สิ่งที่ปรารถนาทุกประการ มนุษย์เราก็เหมือนกันค่ะ เรามีกลไกนะคะในความเป็นกายภาพ แล้วมีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งวิเศษหรือของวิเศษในตัวเรามากมายเลยค่ะ และนะคะนี่คือปริศนาที่พวกเราต้องไปค้นหาของวิเศษที่อยู่ในตัวเราด้วยการโปรแกรมคำพูดให้กับตัวเราฟังนะคะและเวลาทุกคนอยากรู้ว่าตัวเราโปรแกรมคำพูดอะไรไปนะคะตัวเราได้ยินนะคะร่างกายเราได้รับก็ต่อเมื่อคุณลองเอามือไปทาบที่กลางหน้าอกคุณค่ะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามนะคะในหน้าอกของคุณจะกระเพื่อมสลักนะคะสลักจิตสลักใจสลักจิตสลักใจสลักจิตสลักใจ ถ้าในทางตรงกันข้ามถ้าคุณไม่พูดในภาษาพูดพลังบวกนะคะคุณใช้ภาษาที่คุ้นเคยที่เรียกว่าพลังลบเหมือนอดีต mentor จีจี้นะคะ เราก็ทำร้ายตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะคำพูดพลังลบๆมันก็สับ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 เข้าไปในจิตเข้าไปในใจเข้าไปในร่างกายในเซลล์ทุกอณูเราค่ะดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นผลลัพธ์ของชีวิตที่มีหน้าตาชนิดที่ว่านะคะทำไมคนอื่นประสบความสำเร็จและเราไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าเรานะคะมัวแต่สั่นสะเทือนพลังงานคำพูดทางด้านไม่ดีให้กับตัวเรามันจึงไปเสาะหานะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฝังและมันซ่อนอยู่ในตัวเราเอาออกมาโผล่ให้เราเห็นตรงหน้าตรงตาให้เป็นข้าวของเหตุการณ์สถานการณ์หรือนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องที่เรียกว่าปัญหาให้กับเราสำหรับคนที่ใช้พลังลบดังนั้นวันนี้จะเห็นภาพได้ชัดว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เราควรจะหยุดนะคะในพลังลบพลังร้ายของเราด้วยคำพูดของเราเสียทีเพราะเมื่อไหร่นะคะคำพูดที่เราออกมานั่นหมายความว่ามันออกจากความคิดเราด้วยแล้วมันเป็นสิ่งที่นะคะถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่เราควรจะไปตัดตั้งแต่ต้นตอความคิดนั่นแหละนะคะเมื่อความคิดมันปรากฏแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตเราที่เรียกว่าพลังลบเราต้องตัดมันออกไปในชั้นความคิดเพื่อไม่ให้คำพูดเป็นการยืนยัน confirm ว่าต้องการให้สิ่งนะคะในความคิดที่คิดน่ะปรากฏออกมา ไม่งั้นนะคะคำพูดอันออกมา มันเป็นการสั่นสะเทือนอยู่ในร่างกายของเรา ไม่ใช่พูดเพื่อให้หูคนอื่นได้ยิน แต่เราเท่านั้นจะได้ยินก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะคำพูดนะคะพลังบวกหรือพลังลบก็ตาม จะออกนะคะคือออกจากปากเราไป คนที่ได้ยินคนแรกคือตัวเราก่อน แล้วมีการนะคะตอกเข้าไปอยู่ในเซลล์ร่างกายของเรา เพราะขณะที่เราพูดร่างกายเรากระเพื่อมสั่นสะเทือนไปด้วยน้ำเสียงของเรานะคะอย่างชนิดที่ว่า รุนแรงด้วยนะคะไม่ใช่เบาๆนะคะคำพูดของเราที่ออกจากปากเรา มันกระเพื่อมเข้าไปในร่างกายเราชนิดที่ว่าโอ้โหแบบฝังเข้าไปอะนะคะฝังเข้าไปต่อเข้าไปในเรื่องราวของการย้ำเตือนว่านะคะความคิดนี้นะคะคำพูดนี้จะต้องได้รับการ confirm นี่คือการ confirm ในรูปแบบที่นะคะเราใช้คำพูดเข้าไปย้ำจิตย้ำใจว่าเราปรารถนาอะไร อันนี้อันตรายมากนะคะ แล้วเมื่อจิตรู้ว่าเราปรารถนาอะไรจากการที่เราย้ำจากคำพูดนะคะสภาวะของจิตใต้สำนึกนะคะที่มีพลังเชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติหรือพลังจักรวาลเขาก็ไปดูดเหตุการณ์สถานการณ์ที่เหมือนกันคล้ายกันมาให้เรา นี่คือเป็นสิ่งที่นะคะเราต้องรู้กลไกธรรมชาติ วันนี้คำโปรแกรมจิตเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะเราคราวก่อน mentor จีจี้ก็ให้นะคะเรื่องการโปรแกรมจิตเรื่องชีวิต คือฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ นี่ก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเรา พวกเราสามารถใช้ได้ค่ะ ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ เอาไปต่ออีกค่ะ ฉันเป็นคนพิเศษและมีพลังวิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษและมีพลังวิเศษ
เป็นส่วนของ Two Bedroom นะคะของดุสิตแกรนด์พาร์ค 2 พื้นที่ขนาดนะคะ2ห้องนอนนี้ 62 ตารางเมตรนะคะ เรามาเยี่ยมชมห้องตอง 1 กันค่ะ 111 นะคะ หรือบ้านเลขที่ 889/11 นะคะ นี่เป็นโชว์รูมของ Two Bedroom เช็คเช่นเดียวกันค่ะ ประตูที่นี่นะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ อยู่ที่ตัวนะคะ ตัวที่เปิดประตูนะคะ จะเป็นลักษณะของทองเหลืองและก็เป็นดิจิตอลนะคะ ก็คือคีย์การ์ดนั่นเองค่ะ ในส่วนของ 2 ห้องน้ำ 2 ห้องนอนนี้นะคะ มีพื้นที่ living room ที่กว้างขวางมากๆนะคะ และมีส่วนของห้องครัวที่อำนวยความสะดวกสบายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะในภาพโดยรวมก่อนนะคะในรวมก่อนนี่ส่วนของมุมครัวนะคะก็มาเลยค่ะ จัดเต็มทั้งตู้เย็นใบใหญ่นะคะแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in อย่างลงตัวนะคะแล้วก็ living room ก็หรูหรานะคะส่วนห้องโชว์รูมนี้ก็เป็น pool access ลงนะคะสระน้ำได้เลย การจัดในเรื่องราวของ เฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจนะคะก็ลงตัวมากๆ การลงตัวในที่นี้ลงตัวยันผ้าม่าน คือให้ผ้าม่านด้วยนะคะให้ผ้าม่านด้วยโต๊ะอาหารสำหรับ two bedroom ก็จะนะคะนั่งได้ 4 ที่นั่งนะคะนั่งได้ 4 ที่นั่ง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้อง two bedroom ว่ามีอะไรเป็นพิเศษนะคะประตูของที่นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะประตูสูงนะคะแล้วก็โปร่ง โล่งสบายไม่มีใครหัวชนในส่วนของประตูแน่นอน ด้านหลังของประตูทางเข้าห้องนะคะก็จะมีที่เก็บของที่เก็บรองเท้าอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสมศักดิ์ศรีของความเป็นดุสิตแกรนด์จริงๆนะคะแล้วก็ส่วนของห้องน้ำที่นะคะแขกเหรื่อเวลามาเยี่ยมหรือมานะคะ มาเที่ยวมาหามาสังสรรค์กันก็จะมีส่วนของนะคะห้องน้ำด้านนอกนะคะที่เข้าได้เนาะแล้วก็ห้องน้ำก็หรูหราในส่วนของ กระจกนะคะมีในเรื่องของแสง แสงอ่อนแสงสว่าง แล้วก็แยกที่เปียกที่แห้งอย่างชัดเจนนะคะในส่วนของห้องน้ำนี้ แล้วก็ห้องนอนนะคะที่เป็นห้องนอนเล็กนะคะห้องนอนเล็กก็แยกเป็นสัดส่วน แยกเป็นสัดส่วนก็ใช้นะคะเสน่ห์ของเตียง king size อันใหญ่ๆไว้ก่อนเลย อันใหญ่ๆไว้ก่อนเลยนะคะการตกแต่งนะคะการตกแต่ง ทั้งหมดนี้ที่เห็นนี่คือเป็นการที่ให้พร้อมแพ็กเกจเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นทุกอันนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่คือสิ่งที่อมโชจิถ่ายมาให้นะคะ built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือให้หมดเลยนะคะ ให้หมดเลยยันที่นอนยันผ้าปูนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบของทางดุสิตแกรนด์นะคะมอบให้กับลูกค้าค่ะ เรามาดูห้องนอนใหญ่กัน นะคะห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็คือไม่เล็กนั่นแหละ ใหญ่เลยนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือแบบเป็นที่นะคะห้องนอนที่ใหญ่elegant นะคะ ชนิดที่ว่าเข้ามาปุ๊บนะคะก็สามารถที่จัดแบ่งเป็นโซนลงตัว โซนที่นั่งที่ทำงานนะคะจะเป็นมุมทำงานแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะที่เป็น built-in แล้วในจุดของนะคะ air condition และที่ตั้งทีวีก็อยู่ข้างฝาจัดให้ตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ห้องนี้นะคะอ๋อห้องนอนใหญ่นี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ โถสุขภัณฑ์ใช้คอตโต้กำแพงใช้แกรนิโต้นะคะ แล้วก็โถในส่วนของก๊อกน้ำก็เป็นเรื่องของตัวทองเหลือง ส่วนที่อาบน้ำนะคะ แยกที่เปียกที่แห้งอย่างชัดเจน น้ำไม่กระฉอกน้ำไม่ออกมาด้านนอกอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของตัว shower ก็เป็น shower ที่สั่งมาโดยเฉพาะของโปรเจกต์ของดุสิตแกรนด์โดยตรงนะคะ บอกเลยว่าโครงการนี้พร้อมสรรพนะคะพร้อมสรรพในเรื่องราวของการดูแลเอาใจใส่นะสำหรับผู้ที่จะมาเป็นเจ้าของเนี่ยภูมิใจได้เลยนะคะไม่ต้องคิดมากในเรื่องของการจะตกแต่งมุมไหนดีนะคะสถาปนิกนะคะในการออกแบบการตกแต่งที่ลงตัวนะคะลงตัวสุดๆและนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าใช้ในโทนสีโกนะคะโกสว่างนะคะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยมามีความรู้สึกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างที่สุดด้วยค่ะ